สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของลุ้นแชมป์โลกสมัยที่สองของทัพสิงโตคำราม ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายในช่วงฟุตบอลโลก แอดเลยที่ ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า ครับ เปิดฉากได้อย่างเร้าใจเลยครับสำหรับทีมชาติอังกฤษ พวกเขาเปิดสนามในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ ด้วยการถล่มอิหร่านทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียไปครึ่งโหล หกประตูต่อสอง โดยทั้ง หก ประตูครับ ได้จากจูดบิลลิงแฮมนาทีที่ สามสิบห้า บุกโยซาก้า สอง ประตูในนาทีที่ สี่สิบสาม และนาทีที่ หกสิบสอง ราฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่ สี่สิบห้า มาคัสแรดฟอร์ดในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด และแจ็คกีลิชในนาทีที่ แปดสิบเก้า พวกเขาเปิดฉากได้อย่างสุดยอด โดยเกมนี้นะครับมีการทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกถึง สิบสี่ นาทีด้วยกัน หลังจากที่อาลีเลชาไบรันวาน ผู้รักษาประตูของทีมชาติอิหร่าน มีอาการบาดเจ็บที่จมูก และครึ่งหลังก็มาทดเจ็บกันอีก สิบสาม นาที โดยในเกมนี้มีการทดเวลาบาดเจ็บกันถึง ยี่สิบเจ็ด นาทีด้วยกัน ถือเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่มีการทดเวลาบาดเจ็บกันยาวนานที่สุด และนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ทีมชาติอังกฤษเจอกับทีมชาติจากเอเชียในเกมนัดเปิดสนามฟุตบอลโลก และเกมนี้ก็เป็นเพียงแค่ครั้งที่สองเท่านั้นที่ทีมชาติอังกฤษเจอกับทีมชาติที่มาจากเอเชียในฟุตบอลโลก โดยครั้งแรกครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ประเทศสเปนเป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งนั้นอังกฤษเอาชนะคูเวตไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และจากนั้นเป็นต้นมาอังกฤษก็ไม่เคยเจอชาติที่มาจากเอเชียในฟุตบอลโลกอีกเลย จนกระทั่งมาถึงเกมเมื่อคืนกับอิหร่าน สำหรับเกมเมื่อคืนนี้นะครับ เกเรตเซาเกตถือว่าจัดตัวได้ดีเลยทีเดียว เขาเลือกใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด เกมรับนำโดยแฮร์รี่แม็กควาย จอห์นสโตน ลุคชอ คีแรนทิปเปีย มิดฟิลด์คู่กลางใช้เป็นทางดีแคลนไรท์ จับคู่กับจูดบิลลิงแฮม เกมรุก สี่ คน ใช้บุกโยซาก้า เมสันเมาส์ ราฮิมสเตอร์ลิง และหน้าตัวเป้าเป็นแฮร์รี่เคน ส่วนตัวสำรองที่ลงมาเล่นนะครับ ก็มีมาคัสแรดฟอร์ด ฟิลโฟเดน แจ็คกีลิช เอริกไดเออร์ และคัลลัมวิลสัน ชัยชนะในเกมเมื่อคืนนะครับ ถือเป็นชัยชนะสำคัญมากของทีมชาติอังกฤษ เพราะทำให้พวกเขากลับมามั่นใจอีกครั้ง หลังจากที่ลูกทีมของเกเรตเซาเกตไม่ชนะใครมาก่อนหน้านี้ หก เกมติดต่อกัน พวกเขาโดนวิจารณ์อย่างหนัก แถมนักเตะหลายๆคนที่ฟอร์มไม่ดีกับสโมสร ก็พร้อมใจกลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้ในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอ ราฮีมสเตอร์ลิง พวกเขาทั้งสามคนกลับมาเรียกความมั่นใจได้อีกครั้ง แถมนักเตะอย่างบุกโยซาก้าก็สามารถลบฝันร้ายจากการยิงจุดโทษพลาดในเกมรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ได้อีกด้วย แถมเกมนี้เจ้าตัวก็เปิดฉากกับฟุตบอลโลกได้แบบหล่อๆ ด้วยการยิงประตูสุดสวยไปถึง สอง ลูกด้วยกัน ส่วนนักเตะคนอื่นๆ ก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้ว ทั้งกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคน ยิ่งเล่นยิ่งดี world class สุดๆ คีแรนทิปเปียก็กลับมาอยู่ในช่วง top form อีกครั้ง ส่วนนักเตะที่ผมชอบมากที่สุดในเกมเมื่อวานนี้ ผมขอยกให้ไอ้หนูวัย สิบเก้า ปี จูดบิลลิงแฮม เขาประเดิมเกมแรกในฟุตบอลโลกได้อย่างสุดยอด จับคู่กับดีแคลนไรท์ได้อย่างลงตัวสุดๆ คุมเกมดี ตัดเกมได้ แถมจังหวะการเล่นเกมรุกก็ทำได้อย่างสุดยอด ทั้งการจ่ายบอล พาบอลขึ้นไปเล่น จังหวะจบสกอร์ เรียกได้ว่าเขา perfect มากๆในเกมเมื่อวานนี้ และนั่นก็คงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีเลยครับ ว่าทำไมทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปถึงอยากจะได้ตัวไอ้หนูคนนี้ไปร่วมทีม ส่วนตัวสำรองที่ลงมานะครับอย่างมาคัสแรดฟอร์ดและแจ็คกรีลิชก็สามารถเรียกความมั่นใจด้วยการยิงกันคนละหนึ่งประตู ฟิลโฟเดน เอริกไดเออร์ และคัลลัมวิลสันก็ทำได้มาตรฐานที่ควรจะเป็นไป ชัยชนะเกมนี้ก็คงจะทำให้อังกฤษกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง และถ้าเกิดดูจากตัวผู้เล่นภายในทีมชุดนี้ ก็คงต้องบอกว่าอังกฤษเองไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ และถ้าดูจากทีมอื่นในกลุ่มนี้นะครับ ทั้งสหรัฐอเมริกาและเวลส์อีกสองทีมที่อังกฤษจะต้องเจอ ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับอังกฤษแหละครับ โดยฟอร์มการเล่นแบบนี้แชมป์กลุ่ม บี คงจะไม่ใช่งานยากมากนักสำหรับอังกฤษ เชื่อว่าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ยังไงก็มีอังกฤษเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน จากนี้ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วครับว่า พวกเขาจะรักษาฟอร์มที่ดีแบบนี้ต่อไปได้หรือไม่ และหลังจากการเปิดฉากสวยๆแบบนี้นะครับ การคว้าแชมป์โลกสมัยที่สองพวกเขาคงไม่ไกลเกินฝันแน่นอน ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของลุ้นแชมป์โลกสมัยที่สองของทัพสิงโตคำราม วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ